เปิดสี่สถานีต่อไปของเมสซี่หากเขาอำลาเปแอสเช อนาคตของ Lionel Messi ณปัจจุบันนะครับเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถามว่าบทสรุปมันจะออกมาเป็นยังไงเมื่อสัญญาฉบับปัจจุบันกำลังจะหมดลงในสิ้นสุดฤดูกาลนี้เขาจะเลือกอยู่ในแดนน้ำหอมต่อไปหรือไม่หรือเก็บข้าวของย้ายออกไปหาความท้าทายใหม่และหากสุดท้ายแล้วเดอะคิงเมสซี่เลือกเส้นทางใหม่สถานีต่อไปของเขาจะมีที่ไหนบ้างก็ไปดูกันเลยครับ สถานีแรกบาร์เซโลนา สำหรับเมสซี่แล้วการย้ายกลับบาร์เซโลนาก็เปรียบเสมือนย้ายกลับบ้านเก่าแหละครับเมสซี่ค้าแข่งกับเจ้าบุญทุ่มแห่งแคว้นคาตาลันมาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง จากการเป็นนักเตะเยาวชนสู่การเป็นนักเตะเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์เขาเนี่ยพาบาร์เซโลนาคว้าถ้วยมาแล้วมากมายทั้งในลีกและระดับยุโรปณเวลานั้นเมื่อสองปีที่แล้วคงไม่มีใครคิดว่าเมสซี่จะเดินออกจากบ้านหลังนั้นแต่จากปัญหาการเงินที่รุมเร้าบาร์เซโลนาอย่างหนักทำให้เขาจำเป็นต้องเดินออกมาแต่อย่างไรก็ตามฝั่งบาร์เซโลนาก็พยายามที่จะดึงตัวลูกรักกลับสู่บ้านเก่ามาโดยตลอดซึ่งหลายฝ่ายก็มองว่ามีความเป็นไปได้สูงที่เมสซี่น่าจะย้ายกลับมาเล่นฟุตบอลอย่างมีความสุขอีกครั้งภายใต้การทำทีมของลูกพี่เก่าอย่างชาบี้ เฮร์นันเดสบวกกับการที่ราฟาเอล ยุสเตรองประธานสโมสรบาร์เซโลนาก็ออกมายืนยันแล้วว่าได้มีการพูดคุยถึงการดึงตัวเมสซี่กลับสู่ถิ่นเก่านอกจากนี้ยังมีสายข่าวระบุว่าภรรยาของเมสซี่อันโตเนลล่า ล็อกคุโซและลูกๆยังคงคิดถึงชีวิตในสเปนและอยากจะย้ายกลับไปใช้ชีวิตที่นั่นอีกครั้ง สถานีที่สอง Newell's Old Boys นอกจากบาร์เซโลนาจะเป็นสโมสรที่ปลุกปั้นเขาขึ้นมาแล้วนะครับอีกหนึ่งสโมสรที่บ่มเพาะเข้ามาตั้งแต่เด็กนั่นก็คือ Newell's Old Boys ทีมในบ้านเกิดของเมสซี่และเป็นสโมสรแรกที่เมสซี่เริ่มเส้นทางสายนักเตะนะครับนอกจากนั้นแล้วเจ้าตัวยังเคยเอ่ยปากว่าอยากจะกลับไปจบเส้นทางสายลูกหนังกับสโมสรในบ้านเกิดแห่งนี้และก็ใช้ชีวิตกับครอบครัวที่อาร์เจนตินาบ้านเกิดหลังจากแขวนสตั๊ดนอกจากนั้นนะครับเพื่อนสนิทของเมสซี่อย่างเซคิโอ กิโรยังเคยเอ่ยปากออกมาว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เมสซี่แยกทางกับปารีสสถานีต่อไปของเขาก็คือการกลับมานิวโอนบอยบ้านเกิดของเขานั่นเองอย่างไรก็ตามนะครับขณะนี้เส้นทางสู่นิวโอนบอยของเมสซี่และครอบครัวดูจะยังมีอุปสรรคอยู่บ้างนะครับเนื่องจากก่อนหน้านี้มีกลุ่มคนผู้ไม่หวังดีพยายามข่มขู่ทำร้ายครอบครัวของ Lionel Messi ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจะมีผลต่อการตัดสินใจของเมสซี่มากน้อยเพียงใด สถานีที่สามอัลฮิลาลหากว่าเมสซี่ยังคงมีความต้องการที่จะกอบโกยรายได้เข้าสู่กระเป๋ารวมถึงอยากดวลกับคริสเตียโนโรนัลโดอีกครั้งอัลฮิลาลก็ตอบโจทย์ครับโดยในปัจจุบันมีสื่อหลายสำนักต่างรายงานว่าอัลฮิลาลเนี่ยได้ทำการยื่นข้อเสนอทาบทาม Lionel Messi ด้วยค่าเหนื่อยสถิติโลกนะครับสี่ร้อยล้านยูโรต่อปี ดีดเครื่องคิดเลขเป็นเงินไทยก็อยู่ที่หลักหมื่นล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นข้อเสนอที่น่าเย้ายวนใจเอามากๆเลยนะครับ เงินขนาดนี้ และอีกอย่างก็คือได้ดวลกับคริสเตียโนโรนัลโดอีกครั้ง ซึ่งถ้าเกิดว่าเมสซี่ย้ายไปอัลฮิลาลจริงนะครับ ผมคิดว่าปัจจัยหลักๆไม่น่าจะอยู่ที่การดวลกันอีกครั้งหรอกครับ คงจะอยู่ที่เงินมากกว่าเนาะ ถ้าเกิดว่าย้ายไปทางนี้นะ เลือกที่จะโกยเงินแบบเต็มรูปแบบ สถานีที่สี่ แมนเชสเตอร์ซิตี้ เชื่อได้เลยว่าอีกหนึ่งเรื่องที่ยังติดใจแฟนบอลหลายคนก็คือ จะเป็นอย่างไรถ้าเมสซี่ย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีก และทีมที่มีศักยภาพพร้อมรองรับเมสซี่ก็คงจะมีแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้นี่แหละครับ อีกอย่างที่เป็นต่อก็คือเรือใบสีฟ้า มีนายเก่าของเมสซี่คุมทีมอยู่ นั่นก็คือเป๊ป กูดิโอล่านั่นเอง ซึ่งผลงานก่อนหน้านี้เมสซี่ภายใต้การทำทีมของเป๊ป กูดิโอล่านะครับ ลงเล่นไป สองร้อยสิบเก้า นัดซัดไป สองร้อยสิบเอ็ด ประตูครับ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าพวกเขาได้ comeback มาร่วมงานกันอีกนะครับ ตัวเลขการทำประตูก็อาจจะไม่สูงเท่านี้นะครับ เนื่องจากเมสซี่นั้นอายุเยอะแล้ว และก็ปรับเปลี่ยนสไตล์มาเป็นการแจกจ่ายให้เพื่อนยิงซะมากกว่า แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ ลองคิดภาพดูเมสซี่ร่วมงานกับเควินเดอบรอยน์และเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ โอ้โห เรียกได้ว่าเมสซี่กับเดอบรอยน์เนี่ยช่วยกันจ่ายครับ ส่วนฮาแลนด์ก็ยิงจนเจ็บตีนแล้วครับนัดหนึ่ง <laughs> แต่อย่างไรก็ตามนะครับ สถานีนี้ดูจะยากหน่อยนะครับ เนื่องจากขุมกำลังที่มีอยู่เป๊ปก็น่าจะพอใจมากแล้ว ไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องดึงเมสซี่มา มันก็จะเป็นการเพิ่มภาระค่าเหนื่อยเนาะ แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้สักทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าบอร์ดบริหารของแมนซิตี้ต้องการจะสร้างการตลาดใหม่เพื่อดึงดูดความสนใจจากเหล่าแฟนบอลมาสู่ทีมมากขึ้น เมสซี่ก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากเลยครับอ่ะและนั่นก็คือ สี่ สถานีคร่าวๆนะครับที่เมสซี่มีโอกาสจะไปต่อ แล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงอยากให้เมสซี่อยู่หรือไป และถ้าเกิดว่าอยากให้ไปเนี่ยอยากให้ย้ายไปไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอกัน